เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
47 การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลกด้วยการกระทำของมนุษย์ตามข้อใด ส่งผลต่อการเกิดภูมิสังคมใหม่ลักษณะต่างๆ อย่างกว้างขวางมากที่สุด 1. การสร้างรีสอร์ทเกาะรูปต้นปาล์มในเอเชียตะวันออก 2. การสร้างโพเดอร์ทำการเกษตรและตั้งถิ่นฐานในทวีปยุโรป 3. การสร้างเขื่อนสามผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเอเชียตะวันออก 4. การสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำแม่น้ำของแต่ละประเทศทั่วโลก 5. การสร้างคลองสุเอซและคลองปานามาเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทร จริงๆโจทย์ข้อนี้เนี่ยค่อนข้างคล้ายกับโจทย์ภาษาไทยมากกว่าเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องวิเคราะห์ choice ในแต่ละ choice นะ ซึ่งโจทย์เขาถามว่า ข้อใดทำให้เกิดภูมิสังคมใหม่ลักษณะต่างๆ อย่างกว้างขวางมากที่สุดนะ คีย์หลักมันอยู่ตรงที่คำว่าอย่างกว้างขวางมากที่สุดเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่า choice ไหนที่ทำให้เกิดอย่างกว้างขวางมากที่สุด สร้างรีสอร์ทเกาะรูปต้นปาล์ม การสร้างโพเดอร์ทำการเกษตร การสร้างเขื่อน พอเราเห็น choice 3กับ choice 4เนี่ยเป็นเรื่องการสร้างเขื่อนใช่ไหม น่าจะมีการเกิดภูมิสังคมใหม่มากกว่าข้อ 1 และข้อ 2 เนาะ ซึ่งข้อ 5 บอกว่าการสร้างคลองสุเอซ การสร้างเขื่อนเนี่ยน่าจะกินขาดเลยถูกไหม เพราะว่าการสร้างเขื่อนเนี่ยต้องเสียพื้นที่ในการสร้างเยอะมากนะ แล้วก็ต้องตัดไม้ทำลายป่าไปเยอะมากในการสร้างเขื่อนครั้งหนึ่งเนี่ย ทีนี้ข้อ 3 กับข้อ 4 มันต่างกันยังไง ข้อ 3 คือการสร้างเขื่อนสามผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเอเชียตะวันออก แปลว่ามันอยู่แค่ในเอเชียถูกไหม ในขณะที่ข้อ 4 เขาบอกว่าสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำแม่น้ำของแต่ละประเทศทั่วโลก แปลว่าการสร้างเขื่อนครั้งนี้มันกั้นลำแม่น้ำของประเทศทุกประเทศบนโลกเลยถูกไหม เพราะฉะนั้น ข้อที่เปลี่ยน ข้อที่ส่งผลต่อการเกิดภูมิสังคมใหม่ลักษณะต่างๆอย่างกว้างขวางมากที่สุด น่าจะเป็นข้อที่ 4 นะ เพราะว่าเป็นการสร้างเขื่อนทั่วโลกเลยถูกไหม กั้นลำแม่น้ำของแต่ละประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นข้อที่ 47 คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ 4 ค่ะ ตอบช้อย 4 นะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ